มาติดประตู บ้านให้ยาย
ผมว่าจะเอาปูนอยู่ตรงนึง
คือบ่เอา เอามาใส่หม้องใด
นี่แล้ว ก็ทั้งหน้าหน่อยนึงครับแล้วให้ มองหน้าต้องเที่ยวเฮ็ดเอารถครับ
อืม
นี่หน้าสองเที่ยวหน้าเฮ็ดผู้เฮ็ดได้เฮ็ดให้มันหนึ่ง
อืม ปึ๊บปั๊บ ใส่ลองดู ความสูงร้อยแปดสิบ ความกว้างเจ็ดสิบ ถ้วน ใส่วงกบกบโอ้ใส่ บานพับเข้าไปก็สิพอดี ทั้งใต้แน่นทั้งเทิงกว้าง เป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซั้น
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยคนโบราณเฮ็ดเนาะ
น้องลาครับ มันก็มันฉาบปูนรถ
เขาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ขูดออกติ
มีวิธีอยู่ครับ
สิบ่ได้เป็นปริพจน์กังวล ยายเฒ่าอยู่บ้านผู้เดียว ลูกชายออกบวช เบิด แต่อยู่ลูกชายหล้าบ่ทันบวชแต่ลูกชาย ใหญ่กับลูกชายกลางออกบวชแล้ว ประตูก็สิซ้อน ออกมาคนลวงเข้าได้ นี่ทางนี้มางวดก่อนเพิ่นบ่ทันได้แอ้ม เจ้าของไร่อ้อยเพิ่น เพิ่นแอ้มแล้ว คนลวงเข้ามาบ่ได้
โอ้ โหยังมันนั้นเลย
ให้เฒ่าไปไสบุ
ออกไปหาหมู่ทั้งหน้าแล้วครับ
อืม มาผู้เว้านำน่ะ
มันสองสามมื้อกับเฮียนนี่เพิ่นแต่งงาน
อืม
แล้ววันที่ยี่สิบแปด
อืม ลองประกอบบาน บานพับ ติดกาวติดหยังใส่อีก กาวร้อนทาใส่นี่ ตัวที่แล้ว บานพับประตูหน้าต่างประตูประมาณหน้าต่าง หนึ่งพันห้าร้อย สิบบาท หนึ่งพันห้าร้อยสิบบาท ใส่อีกบ่ปะเนี่ย
ใช่ครับ
กาว
ครับ
อืม แค่นเบิดรถปองหนึ่ง
ไม่แต่บาโวของญี่ปุ่นสองปองแล้วเขาจะพ่อคน
ซุ้มมันเฮาใส่น้ำบ้านน้ำหยังกันบ่น้ำวัด
ครับตาสร้างไม่ค่อยดีหรอกผม
อันนี้มันของประเทศหยังนี่
ไต้หวันครับ
โอ้
ดีสุดบาโวของฝรั่ง ห้าบาท
สูตรสูตร
เฮ็ดบ่ให้งามเฮ็ดให้มันมัน
เฮ็ดให้มันแล้วดี อืม กาวห่อนใส่มุม ฉี่เลื่อย เพื่อให้ประตูมันแน่น กาวห่อนหยอดอีก อืม กำลังใกล้แล้วแล้ว ปิดประตูหลังบ้านให้แม่ ไปบวชมันบ่เกิดปริโภทกังวล ไปปฏิบัติธรรม แม่อยู่บ้านผู้เดียว
เอ้าผู้นี้
เอาปิดลองเบิ่งนั่น
โอเคได้แล้วครับ
เรียบร้อย อืม ประตูเรียบร้อยอันนี้มาหยาไหม อันนี้มาหยอดฉี่เลื่อยฉี่เลื่อยหยอดใส่นี่ก็เอากาวห่อนหยอดใส่ เพื่อให้มันแน่นเพราะว่าประตูซุ้มนี้มัน มันส่วนมากมันจะแตกแตกเนี่ยมันจะแตกเครื่องตัวนี้ออกมา เพราะมันมันรุนบาง เก๊กเขาก็เฮ็ดมาขายแบบ แบบมันแตกง่ายไปซื้อเขาดู อยากเลยมาต้องซ่อมเพราะมันซ่อมเฮ็ดให้มันแน่นขึ้น ก็ห้อยหยอดข้างใต้ แล้วก็ถ้า ยูนิเทนถ้าแลกเกอร์ เข้าไปอีกมันแน่นตามมุมเนี่ย ให้ยายเราอยู่ได้สบาย
อ๋อนี่มีทองคำด้วย
อืม
จำเรื่องเป็นบ่
ทองคำ
ครับ
เบิ่งเป็นหมายความว่าเบิ่งถงมันหรือเบิ่งทองคำ
ตัวไหนมันนั่นไหม
โอ้ที เอาสิเบิ่งหยังยากมันก็ไปไปร้านเขาเบิ่งโลดเนาะ
แม่นบ่ครับ
เจ้าแม่นบ่แม่นแหล้ว เยาวราช กรุงเทพ มันสิบ่แม่นอยู่บ่ เอานี่บ่สมบัติ
ครับ
สมบัติพระสถาน กันที่ออกบวชก็แท้ก็แจกคนโลด
นี่แล้วออกขาบาด ห้าขานี่ก็เบิดแล้วนี่ครับ
หืออุปกรณ์เฮ็ดขาบาตร
ครับอีกห้าขาก็เบิด
เบิดเบิดอันคนสั่ง
เบิดไม้เบิดนี่แหละครับ
อืม
จักมือก็สิเหลียวพอขลอที่เดียว
อืม เซียนเฮ็ดขาบาตร ให้หมู่คณะ มีอุปกรณ์ เอาสาธุอนุโมทนา แม่ไปหาหมอยายไปหาหมอไปอยู่บ้าน สาธุเสร็จสับเดินทางกลับ ยายแล้วหนึ่งเขาอยู่ผู้เดียว หนึ่งเขาไว้แล้วเพิ่นก็ไปหาหมอ ลงหัวเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เออ
ได้ว่าไปไสนะเจ็ด ได้ว่าเพิ่นไปไสเพิ่นน่ะ ได้ว่าเราไปไส
ให้เราไปหาหมอ ไป นี่บ้านอาจารย์นกยุง ทำประตูให้แม่ เสร็จสับจะได้กลับวัด
เขาให้ออกจอกครับ